นี่พวกนายเป็นบ้าอะไรอ่ะห้องเรียนก็ต้องเอาไว้เรียนดิ
ใครบอกว่าห้องเรียนไว้เรียนวะเขาไว้เต้นเว้ย
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกถึงเธอจะติดศูนย์ฉันก็ไม่ศูนย์เหมือนเธอนะแต่ถ้าถึงเธอยิ้ม ฉันก็พร้อมซิมและเธอยิ้มต่อไป
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
มานี่
ไม่ทำอะไร ผู้ชายทำอะไรกันอ่ะ
ดูดิของฉันอะมีหัวโบกมาด้วย
ของฉันมีสีเขียวด้วย
ของฉันมีเส้นเลือด
ของฉันมีหัวเว้ย
ของฉันมีเส้นเลือดด้วย
ของฉันมีขนด้วยอ่ะ
นี่ใหญ่ปะ
นี่ใหญ่ว่ะ
นี่พวกนายทำอะไรกันอ่ะ
พวกเราวัดไซกันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ พอดีว่าพวกเรากำลังวัดความใหญ่กันอยู่อะ
อีพวกลามก
ลามกอะไรพวกเรากำลังวัดนี่กัน
อ๋อเหรอเห็นตอนที่พวกนายพูดอะฉันคิดว่า
คิดว่าอะไร
อย่าบอกนะที่เธอคิดอะว่าพวกเรากำลังวัด
มัดมะเขือเหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่คิดอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วไป
เราไอ้ที่แขนพวกนายอะพวกนายใส่ปลอกแขนใช่ไหมไม่ได้สักจริง
ใครบอกสักจริงฮะ
ขี้โม้ใช่ไหมปลอกแขนหรอกก็ไม่ได้สักจริง
เฮ้ยพูดอะไรน่าได้ยิน
เออพูดอะไรวะเฮ้ย
ไปไหนวะ
ผู้ชายห้องนี้เป็นอะไรกันเนี่ยโอ้ยโคตรเถื่อนเลย เอ้าเพิ่งพักใส่เองได้เวลาเรียนแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ติดเว้ย
รถนายจะดอกหรือเปล่าวะ
โอ้โหมาลองสตาร์ทเอ้ย นั่งติดอยู่
นี่พวกนายทำอะไรกันอะ
เออก็แค่ลองสตาร์ทรถเฉยๆอะไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่มันใกล้เวลาเรียนแล้วนะเธอไม่เข้าเรียนกันเหรอ
โอ้ยเรื่องเรียนอะไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอเข้าไปก่อนเลย
ติดไหมเนี่ย
รถกระจอกวะ
ไม่กระจอกหรอกเว้ยรถเนี้ยฉันซื้อมาแล้วฉันก็แต่งเองแต่งเครื่องด้วยแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรผิดปกติอะ แต่ว่าเครื่องมันแรงมากเลยนะเว้ยเนี่ย125เลยเว้ย
ใช่
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องมาเนี่ย
นี่พวกนายไม่ช่วยอะไรกันหน่อยเหรอ เป็นอะไรของมันไม่รู้ไม่ตั้งใจเรียนมัวแต่ทำตัวทรงเออยู่นั่นแหละ โหแล้วดูมาจอดรถมอเตอร์ไซค์นั่งเรียนเกะกะใช่มั้ย โอ๊ยรำคาญ คนจะทำการบ้านไม่เห็นเหรอ
ก็ไปทำที่อื่นดิ
เออมันทำไมห้องเรียนทำไมวะ
นั่นดิ
นี่พวกนายเป็นบ้าอะไรอ่ะห้องเรียนก็ต้องเอาไว้เรียนดิ
ใครบอกว่าห้องเรียนไว้เรียนวะเขาไว้เต้นเว้ย
เออ
อ่ะถ้าอยู่ได้ก็ไป
เออไปก็ได้ จัดการมันยังไงกับไอ้พวกกวนประสาทแบบนี้เดีย
โอ้โหเพลงนี้โคตรเท่ว่ะไอ้ก้า สนใจเต้นปะ
ตายดีวะ
โอ้เพลงไม่มันเพลงไม่มัน
โคตรเท่
นี่พวกเธอ โฆษณาใช้พวกนายไปส่งงานด้วยนะยังส่งงานกันไม่ครบเลย
งานอะไรอีกวะ
ใช่ถึงว่าเราจะดูเป็นคนแบบเนี้ยแต่ก็ส่งงานครบนะเว้ย
ของฉันยังไม่ครบว่ะ
บอกทำไมทำทรงไปก่อน
เออดิ
เห็นไหมล่ะพวกนายยังส่งงานไม่ครบเลยอย่ามาทำทรงเลย
เฮ้ยถ้างั้นอ่ะก็ว่ามาจะให้ส่งงานอะไรวะ
ออสการ์ยังค้างรายงานอยู่อีก2 เล่มแล้วก็ใบงานอีก1 อย่างพร้อมกับท่องกิริยา3 ช่อง
จริงเหรอวะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ส่วนไตตัน ขาดรายงาน1 ฉบับขาดใบงาน3 ใบ ขาดท่องกิริยา3 ช่องแล้วก็ขาดเขียนส่งเรียงความ
เฮ้ย แต่รู้สึกว่าส่งหมดแล้วนะเว้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันไปเขียวครัวเองฉันมีหน้าที่แค่มาบอกส่วนพัตเตอร์ คะแนนเธอยังไม่ถึง50เลยต้องทำงานทุกอย่างมาส่ง ขำเหรอ ถ้าจะขำก็ขำเลยพวกนายเรียนไม่จบอ่ะคอยดู
แล้วทำไงดีวะ
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปส่งอย่าซีเรียสนี่มันน้ำลายแล้วก็จำอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
พวกนายไม่เครียดหรอกแต่ฉันอะจะตายแล้ว
ไอ้ก้าดูดิทำไมรถสตาร์ทไม่ติดวะ
ใจได้ปะเนี่ย
ดูเครื่องนี้
เครื่องกากอ่ะ
โอกากว่ะโอ้
กากเลยโอ้โหลาบ125
ของจริงปะเนี่ยโอ้
มันคงต้องทำการบ้านกันหัวหมุนแน่
ใช้ได้ปะเนี่ย
เอ้ายังไม่ไปทำการบ้านกันเลยเหรอ ห่วยแต่งรถอยู่นั่นแหละไม่สำนึกเลยนะคนคนนี้
โอ้ ใช้ได้ปะเนี่ย
พอแล้วไม่ต้องทำ
เฮ้ย ไปทำแม่งแล้วเสียอารมณ์ว่ะไปเถอะ
เออ ไป
คงจะกลับไปทำการบ้านแล้วสินะ
เดี๋ยวนะเอาเพลงนี้ดีกว่า เคสหลังนะเต้นเป็นแน่นอนมาหนึ่งไป มา เฮ้ย อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวโพสต์ก่อน
แล้วแท็กเรายังอ่ะ
อย่างดีเดี๋ยวแท็กเองแหละมาดิ
เอ้ยแท็กด้วยดี
หาเพลงก่อนด้วย
ไม่รู้อะไรแต่ละคนไม่สนจริงๆเลยแทนที่จะเอาเวลาไปทำการบ้าน หรือว่าเราต้องใช้วิธีการแก้แค้นแบบขั้นสุดยอด
อะไรวะพายเดี๋ยวดูเสียงดังเลย
เสียงดังแล้วไงฉันจะมาบอกข่าวร้ายกับพวกนาย
ข่าวไล่อะไรวะ
ชีวิตนี้อาจจะไม่มีอะไรร้ายหรอกนอกจากเพื่อนๆกับเตอร์ อะไรก็จริงมาก
ข่าวร้ายก็คือครูวาสนาบอกว่า
ว่าอะไร
งานที่เธอจะต้องส่งงานครูวาสนาไม่ต้องส่งแล้ว
เฮ้ย ทำงานต้องเยอะเว้ยสุดท้ายไม่ต้องส่งเว้ย
จะดีใจอะไรกันลักกันหนาที่พวกเธอไม่ต้องส่งงานอะเพราะครูจะให้พวกเธอติดศูนย์
ฮะ ติดศูนย์ คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเหลือหอยเลวแรง คงจะเกินเยียวยา เธอจะหนีฉันไปที่ไหน ก็สุดแต่ใจเธอจะไขว่คว้า
เป็นบ้าอะไรเนี่ยโคตรเบียวจัดเลย
ไอ้นะเพื่อนด่ามาเรียกเบสเกตแล้วเรียกศูนย์
โอ้ย บายสจสุรศักดิ์แอนดูจอนซี่
คุณเราเพื่อนคุณคนอื่นไม่ได้อะ
ไม่อยากไปไหนอ่ะอยากนอนดีกว่า โอ้ยตี
สมหน้าร้องไห้ไปเลยไหมล่ะแอบไปดูมันหน่อยสิจะเป็นไง หืมนอนสบายกันเชียวเลยนะคิดว่าจะไปปั่นงานหรือไปขอโทษครู
ขอร้องได้ไหม
เอ้าลุกขึ้นแล้วเหรอไปไหนกัน ตามไปดูดีกว่า
ดูดูดู
โห มีเวลาว่างก็ไม่ยอมมาเรียนทำการบ้าน ดูดิ ไปกระโดดใต้ต้นมะม่วงทำไม
โอ้ต้องเช็คการเช่า
นี่เราต้องติดศูนย์จริงๆเหรอวะ
เออดิ
แล้วเราต้องหมดสิทธิ์สอบด้วยเหรอวะ
ก็น่าใช่งั้นแหละเพื่อนเอ้ย
เครียดเลยนี่
ไม่ต้องเครียดหรอกถึงเธอจะติดศูนย์ฉันก็ไม่ศูนย์เหมือนเธอนะแต่ถ้าถึงเธอยิ้ม ฉันก็พร้อมซิมและเธอยิ้มต่อไปถึงเธอจะมีรอยสักแต่ฉันก็มีเขียนปักที่แขนเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยฉันมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรวะ
จริงๆแล้วอ่ะพวกเราไม่ได้ติดศูนย์ครูวาสนาซะหน่อย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วแกรู้ได้ไงว่าไม่ติด
นั่นดิ
บอกว่าพวกเราติดศูนย์ครูวาสนา
ฮะพายอะนะ
เออ
ไปทำไมอ่ะ
อ๋อ หรือว่าพายอ่ะอาจจะโมโหตอนที่พวกเราไปกวนตอนพายทำการบ้านเปล่าวะ ต้องใช่เว้ยต้องใช่แน่ๆเลย
ใช่
เอาไงดีวะ
หรือว่า เฮ้ยจับมัน
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
มันนี่
ไม่ทำอะไรบอกก่อนดิ
อะไรวะไอ้เต้หัวเราะอีกได้ตีสิวะ
โอ้โหไอเตอร์โหดไปบอกว่าผู้หญิงนะเว้ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องใช้วิธีแล้วเว้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มา
หยุดเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเราหาตั้งนาน
เห็นป่าวว่าคืออะไรเรื่องแล้วเว้ย นี่นะ ไปว่าเราไปเลย
ไปดีกว่า เอ้ย เอ้ย
อันนี้เก็บให้ โหยก้าไม่เอาอ่ะของแกอ่ะมันก็แรงเกินนะเว้ย เฮ้ย จำไว้นะเว้ยเพื่อน ถึงพวกเราอ่ะจะทรงเอแต่พวกเราก็ไม่เกเรใส่ผู้หญิงนะเว้ยบายสจสลันกรคนดีคนเดิม ไปเว้ย
ไป
ลามกอะไรนี่พวกเราก็มัน ขออะไร
อย่าบังไอ้ก้าออกมาเอาหน้าออกมา
ขออะไรเลยนะ
ไอ้ก้าจะหล
ทำไม อย่าหัว
ข่าวอะไรยังไม่สุดอ่ะ
พอแล้วจะดีอะไรใจกัน
จะดีใจอะไรกันนักหนา
เลย
จะดีอะไรใจกัน นอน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 
ไอ้ก็อย่าขำดิ
อย่าขำ อย่าขำ
อุ้ยไม่มีใคร
ไม่มี
หนึ่งสองเริ่ม
เฮ้ยแล้วไม่มีให้สิทธิ์สอบเลยเหรอวะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
นี่พวกเราต้องติดศูนย์จริงๆเหรอวะแล้วยังต้องหมดสิทธิ์สอบอีกเหรอเริ่ม
นี่เราต้องติดศูนย์จริงๆเหรอวะได้ไหมเราต้องติดสอบ
สอบอะไรติดสอบก็ผ่านดิ ยัง เดี๋ยวดิยังพูดไม่เสร็จเลย
เอาไป
20 ปีแล้ว